สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผม Stop คลิปสั้นครับและคลิปนี้เราก็จะไปออกทริปกันคุณผู้ชม ผมหาที่จอดก่อน คืออันนี้มันไม่ใช่งานผมหรอกนะครับ เขาจะไปออกทริปกันผมก็ขอแจมด้วย ไม่รู้จะไปไหนกันนะ แต่เขาใช้กระบะนะครับ ผมไม่มีไง ก็เลยเอารถจี๊ปมา ไม่รู้ให้ไปด้วยหรือเปล่า โคตรเฟี้ยวอะรถผม ลายสิงโต ตอนนี้เขาก็จอดรอสมาชิกกันอยู่นะครับ เราก็มาต่อคิวด้วย แต่เห็นไหมคุณผู้ชมเขาใช้กระบะกันหมดทุกคันเลย มีเราเนี่ยแหละแปลกกว่าชาวบ้านเขา รถผมนี่คล้ายๆจะไปเที่ยวทะเลนะ มี surfboard อยู่บน หลังคารถด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่คันนี้ผมเอาไว้ไต่เขาเว้ย รอแป๊บ เฮ้ยใครวะ รถผมเอาไว้ขับออกทริป ไม่ได้เอาไว้ขาย ไอ้นี่ก็จะซื้อรถผมอย่างเดียวเลยนะ เป็นไงเท่ปะ ลายสิงโต เฟี้ยวจัด <laughs> สำหรับออฟโรดโดยเฉพาะนะครับ ทำนานไหม คือบอกตรงๆผมไม่ได้ทำเอง ผมซื้อมาคันนี้ คันละ1,000 เหรียญทอง อยากได้ก็ในตลาดเลย เดี๋ยวถามก่อนนะครับว่าไปกันกี่โมง เพราะว่าคนมันเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวต้องรอหัวขบวนเปิด แต่เหมือนคนที่เป็นหัวหน้าทริปนี้นะครับ จะเป็นผู้หญิงนะ ชื่อหนูน้ำ ผมเห็นเขาบอกว่าจะไปเมืองหิมะอะไรกันนี่แหละ มันมีด้วยเหรอวะเกมเนี้ย โอเคครับ ทุกคนเริ่ม เคลื่อนตัวแล้ว โอเค เขาไปกันแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะตามเขาไป อันนี้ผมไม่เคยไปเลยนะ เขาบอกว่าไปเมืองหิมะนะครับ ผมก็ไม่เคยไป เคยไปแต่ภูเขาอะไรเงี้ย ตอนแรกผมว่าจะไปออฟโรด สนามวิบาก แต่คงไม่ได้ไปแล้วทริปนี้ เอาไว้ทริปหน้าแล้วกัน ทริปนี้เราจะไปเที่ยวเมืองหิมะกันนะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางแล้ว ผมยังไม่รู้เลยนะว่าไอ้เมืองที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นแมปไหนนะครับ แต่ว่ามันใช้เส้นทางนี้ ทางสนามบินนะ ซ้ายมือผมเนี่ยเป็นสนามบิน อันนี้เขาก็จอดรอ จะดูว่ามีใครเติมน้ำมันหรือเปล่า แต่สรุปไม่มีใครเติมเลย น้ำมันน่าจะเต็มถังกันอยู่แล้ว ผมมีอยู่ครึ่งถังนะ แต่ก็ไปได้สบาย มันไม่น่าไกลขนาดนั้น อ๋อ มันข้ามสะพานใหญ่คุณผู้ชม เมืองนี้ไม่เคยไปเลยนะครับ ส่วนมากผมจะไปทางทะเลทราย สะพานนี้ไม่เคยข้าม เดี๋ยวตามเขาไปดูว่าจะพาไปไหน แต่พวกนี้นี่มันมืออาชีพจริงนะ มันมีรถปิดขบวนด้วย มันจะใช้รถที่ติดไซเรนนำขบวน1คันนะครับ แล้วก็มีตามท้ายอีก1คัน เท่จัด แต่เรานี่มันนอกคอกนะครับ เขาใช้กระบะกัน <laughs> ไม่มีใครเป็นรถคันอื่นเลย นอกจากผมนะครับ ใช้กระบะกันหมด มีเราเนี่ยแหละใช้รถจี๊ปคันเดียว อันนี้เขาก็ชะลอ โอเค เขาบีบแตรให้ผมขึ้นไปกลางขบวนนะครับ พอเขาจะปิดท้าย เราก็ต้องทำตาม เดี๋ยวมันไม่ให้ไปด้วย เริ่มไปไกลแล้วนะเนี่ย นี่จอดรอด้วยเว้ย เฮ้ย กระบะมันยกหน้านี่หว่า กระบะซิ่งนะคันเนี้ย ลายห้องเครื่องด้วยนะครับ เฟี้ยวจัด ผมก็อยากได้ละ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะกระบะ ได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้ รออะไรกันล่ะเฮ้ย ไปดิ แล้วให้ผมนำด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ทาง กระบะไอ้นี่มันโหลดอะ กระบะยกหน้านะครับ เข้าใจเล่นวะ อ๋อ เมืองข้างหน้านี่เองคุณผู้ชม อ๋อ ไปอย่างนั้นแล้วนะครับ ไม่เคยมา ก็มันมีเมืองเดียวอะข้างหน้าผมอะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแมปไหน เฮ้ย หิมะตกจริงด้วยวะ เล่นมาปีหนึ่งเกมนี้ ผมไม่เคยมาเลยนะครับ เมืองนี้ เพิ่งรู้ว่ามันมี ใกล้ถึงแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย เมืองหิมะจริงๆด้วย 100% เลยคุณผู้ชม สุดยอดนะครับ ไม่เคยมา มีคนแวะเติมน้ำมัน เดี๋ยวเราเติมก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะพาผมไปไหนนะ แต่เห็นคุยกันต้นคลิปนะครับ ว่าจะไปบ้านพักตากอากาศอะไรสักอย่าง คือผมก็งงเหมือนกันว่าเกมนี้มันมีบ้านด้วยเหรอวะ เมืองหิมะจริงๆด้วย มันมีด้วยเหรอวะเมืองเนี้ย ไม่เคยมา เฮ้ย รอด้วย ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอหัวขบวนพาไปบ้านพักตากอากาศกัน สรุปแล้วใครมันนำขบวนกันแน่วะเนี่ย ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ เพราะว่ามัน หมู่บ้านมันเล็กนะ ผมดูในแมปอะหมู่บ้านเล็กมากเลยนะครับ เลี้ยวขวา สุดซอย สุดซอยแล้วคุณผู้ชม เกือบเข้าป่า โอ้โห เฮ้ย บ้านพักตากอากาศจริงๆด้วยวะ มีโรงรถเฉยเลย บ้านใครวะเนี่ย จริงๆอะเกมเนี้ยมันซื้อบ้านได้นะคุณผู้ชม แต่ผมไม่ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าซื้อไปแล้วมันไกลอะคงไม่ขับไปเล่น แต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านที่ NPC เขาสร้างไว้หรือว่าเราต้องซื้อนะ และไอ้พวกนี้มันรู้ได้ไงว่ามีวะเนี่ย แล้วดูคุณผู้ชมเปิดประตูได้ด้วยนะ เท่จัด บ้านใครก็ไม่รู้นะครับ ขออนุญาตเข้ามาก่อน นี่น่าจะเป็นหัวหน้าทริปเรานะครับ จริงๆอะผมไม่ได้รู้จักใครเลยในนี้ มามั่วบ้านงานคุณผู้ชม เขาให้มาเราก็มา สองคนเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปชั้น3แล้ว แต่ผมจะอยู่แค่ชั้น2พอ มึนหัววะ บ้านมันใหญ่เกิน นี่มีระเบียงด้วย อ๋อ ไปย้ายรถกัน โอเคครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราไปทริปวิบากกัน สำหรับคลิปนี้ถือว่าตรงปกนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย